กิจกรรมแจกกลุ่มดาวฟรีในเกม Genshin Impact patch จันทราที่ 1 เลือกปลดดาวตัวไหนดี คลิปนี้มีคำตอบนะฮะวันนี้เนี่ยไหนๆมีกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงตัวละครที่น่าปลดกลุ่มดาวมากที่สุด จากกิจกรรมใหญ่อันนึงเลยของ Genshin Impact ใน patch จันทราที่ 1 ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเงื่อนไขสำหรับคนที่ไม่ได้ตามอัปเดต patch นะก็คือเงื่อนไขในการรับกลุ่มดาวครับก็คือหลังจากเวอร์ชันจันทราที่ 1 เริ่มขึ้นเนี่ยเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรม ฝึกตนบนทางไกลเพื่อรับกลุ่มดาวตัวละคร 5 ดาวฟรีโดยเงื่อนไขคือ 1 คุณต้องทำกิจกรรมก่อน ซึ่งก็แค่เข้าเกมมาใช้เรซินทำ quest ประจำวันแค่นั้น 2 คือคุณต้องมีตัวละครตัวนั้นก่อน ถึงจะสามารถรับกลุ่มดาวเพิ่มได้ และอันนี้สำคัญ 1 ตัวละครสามารถรับกลุ่มดาวฟรีได้แค่ 1 กลุ่มดาวเท่านั้นต่อตัว จะไม่สามารถบอกว่า 2 3 4 5 6 ในตัวเดียวกันไม่ได้นะครับแบบนั้นนะและกิจกรรมรอบนี้เนี่ยสามารถรับได้ถึง 4 กลุ่มดาวด้วยกัน แปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องมีตัวละคร 4 ตัวที่เราคำนวณไว้เพื่อมารับกลุ่มดาวนี้นั่นเองซึ่งตัวละครที่สามารถรับกลุ่มดาวในรอบนี้เนี่ยก็มีถึง 25 ตัวนะรวมตัวหลุด rate ด้วย คือแปลว่าไม่ใช่แค่ตัวหลุด rate นะเขาแจกกลุ่มดาวตัว limited บางตัวด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยจะไม่ได้มาครั้งเดียวเขาบอกว่ามันจะเวียนเป็นรอบ แล้วข้อมูลบอกว่าอ้าวแล้วถ้า C6 ไปแล้วได้อะไร คุณจะได้ item พิเศษที่ช่วยให้ตัวละครเนี่ยเพิ่มเวล maximum จาก 90 ทะลุขีดจำกัด limit break เป็น 100 ได้เลยนั่นเอง เวอร์วังมาก เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับก็เลยจะมาจัดเป็น tier list ให้ไล่จากตัวละครที่น่าปลดกลุ่มดาวน้อยที่สุดไปจนถึงมากที่สุดในบรรดา 25 ตัวนั่นเองนะ โดยอิงจากประมาณ C1 C2 เป็นหลักในการจัด tier เพราะมันเข้าถึงได้ง่ายสุดแล้วนะ ก็มาดูกันว่าตัวไหนบ้างที่ไม่น่าเลือกหรือน่าเลือกในกิจกรรมนี้กันนะครับผม ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยก็อยากฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ และฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง 3 เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE @richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อเติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No1 เรื่องเติมเกม มาเริ่มมาที่อันดับล่างสุดก่อนดีกว่าคือ Tier D Dog นะฮะไม่น่าใช้เลยนะ <laughs> ก็คือมี 2 ตัวคือฉีฉีและเคอฉิงนั่นเองนะส่วนตัวนี้เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเอากลุ่มดาวจากกิจกรรมนี้มาใช้ได้เลยนะเนื่องจากว่าไม่คุ้มสุดๆนะต่อให้คำนวณไปถึง C6 แล้วเนี่ยสองตัวนี้ก็ยังไม่คุ้มนะคืออย่างฉีฉีนี่คือไม่มีอะไรเลยนะส่วนของเคอฉิงเนี่ยมี damage ให้กระปิดหนึ่งนะซึ่งก็เทียบไม่ได้เลยกับกลุ่มดาวของตัวอื่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อ่ะสั้นๆ คือ 2 ตัวนี้ก็คือ tier D Dog ไปเลยนะ แล้วก็ถัดมานะที่ tier C นั่นเองนะก็คือมีประโยชน์เล็กน้อยนะใช้คำว่าเล็กน้อยนะแต่ว่าไม่จำเป็นนะตัวแรกครับก็คือน้องคลีนั่นเอง น้องคลีเนี่ยอยู่แบบประมาณว่า C.5 เลยแหละคืออีกนิดนึงจะเป็น tier D แล้วเพราะอย่างน้อยเนี่ยยังมีบางกลุ่มดาวที่ยังพอได้อยู่นะคือชีชีกับเคอร์ชิงเนี่ยมันไม่ได้สักอะไรไงแต่อย่างของน้องคลีเนี่ย C2 ที่ทำให้ระเบิดลดพลังป้องกันศัตรูเนี่ยพอไหวอยู่นะสามารถโยกเอาคลีเป็น support ได้มั้ง แต่นั่นแหละประโยชน์น้อยสุดๆนะเพราะฉะนั้นน้องคลียกให้เป็น tier C C ครึ่งแล้วกันนะตัวถัดไปใน tier นี้นะ tier C นะคือมีประโยชน์เล็กน้อยแต่ไม่จำเป็นก็คือโคโคมินั่นเองนะโคโคมิเนี่ยใครมีตัวละครเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะโคโคมิ C0 เป็นตัวที่ใช้ได้นะผมว่าถ้าเกมแจกโคโคมิฟรีเนี่ยผมก็ไม่น่าเกลียดเลยแต่ว่ากลุ่มดาวของโคโคมิครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าเกลียดนะ เพราะ C1 โคโคมิอย่างเงี้ยเป็นการเพิ่ม damage ของการโจมตีของเราซึ่งก็ไม่ได้แรงใดๆเลยนะแต่ C2 เนี่ยไม่แย่คือ C2 สามารถทำให้ตัวละครที่มีเลือดน้อยเนี่ยได้รับ heal มากขึ้นอ่ะก็ตอบโจทย์ที่เขาเป็นตัว heal อะนะ ก็แค่นั้นนะก็ถึงอยู่ tier นี้นั่นเองนะฮะถัดไปครับก็คือยูล่ายูล่าเนี่ยเป็น tier นี้เนื่องจากว่า C1 กับ C2 ของยูล่าเนี่ยมันก็แค่เพิ่ม damage มาประมาณหนึ่งเท่านั้นเองนะแทบไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เลยนะแต่มันจะมีกลุ่มดาวหนึ่งที่จะพลิกโฉมตัวละครตัวนี้ได้นั่นคือ C6 นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มียูล่า C5 อยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ซึ่งผมเดาว่ามันไม่น่าจะมีอ่ะมันอาจจะขึ้นมาอยู่ที่ tier B ได้นะแต่ว่า <laughs> นั่นแหละใครมันจะไปหยุดยูล่าที่ C5 ถูกไหม ถ้าเกิด damage สายกายภาพมันเก่งกว่านี้ในเกมนี้สักหน่อยเนี่ยผมคิดว่ายังไงยูล่าโดยรวมนะโดยตัวละครโดยรวมเนี่ยก็จะอยู่ tier ที่สูงกว่านี้นะฮะ ถัดไปครับใน tier นี้นะตัวที่ 4 ของ tier C นั่นก็คือจีนนั่นเองนะฮะ จีนเนี่ยเป็นตัวละครหลุด rate ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีกลุ่มดาวเยอะอยู่แล้วนะ แต่ว่าทุกๆกลุ่มดาวของจีนเนี่ยประโยชน์มันก็จะไม่ได้มากขนาดนั้นนะ ก็จะมีที่สามารถลดต้านลมได้เวลาเอามาอวยกับตัว damage ประเภทลมอ่ะก็แค่นั้นเองนะ อย่างเช่น C1 อย่างเงี้ยที่เวลากด Gale Blade ค้างจะดูดแรงขึ้นและ damage แรงขึ้นคือคงไม่มีใครกด Gale Blade ค้างนั่นแหละปัจจุบันนี้นึกออกไหมแล้วก็อย่าง C2 ที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีและเคลื่อนที่ก็เฉยๆเพราะว่ามันไม่กี่ตัวเท่านั้นในเกม Genshin Impact ที่อยากจะตีเร็วขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะส่วนถ้าใครมี C3 อยู่แล้วจะเปิดเป็น C4 เพื่อมาเล่นกับตัวธาตุลมบางตัวเนี่ยอ่ะก็คิดว่าน่าจะพอได้ในวงแคบๆก็เลยเป็น tier นี้นะแล้วต่อจากจีนเนี่ยก็มีตัวหลุด rate อีก2ตัวก็คือดีลุกกับโมนานั่นเองซึ่งอย่างของดีลุกเนี่ยอ่ะก็ได้ damage ขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะซึ่งถ้าใครที่บอกเฮ้ยแบบมีดีลุกพอดีแล้วอวยมากๆเนี่ยก็ถือว่าพอได้ ส่วนโมนาเนี่ยมันจะมีความที่ว่าสามารถ buff ปฏิกิริยาได้นะจาก C1 ของเขานั่นเองนะแต่ C2 นี่แทบไม่มีประโยชน์เลยนะ C2 นี่คืออเนจอนามากของโมนาเนี่ย C1 เนี่ยพอได้ก็เลยอยู่ที่ tier C นะก็อีก2ตัวใน tier นี้ก็คืออัลเบโดนะครับอัลเบโดเนี่ยก็เป็นตัวที่ใช้คำว่าแบบว่าหมดอายุไปแล้วอะแบบว่า outdate สุดๆอะแต่ด้วยความที่มันมีบทบาทใน patch ใหม่ด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมี buff อะไรทางอ้อมให้ไหมนะแต่กลุ่มดาวอัลเบโดเนี่ยก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะอย่างเช่น C1 ก็คือเหมือนรีพลังงานเฉยๆเอาจริง ulti อัลเบโดนี่ก็ไม่ได้แรงอะไรเลยนะ แล้วก็ C2 คือเพิ่ม damage ประมาณหนึ่งนะ และสุดท้ายครับตัวละครที่สามารถปลดกลุ่มดาวได้จากกิจกรรมนี้และจัดให้อยู่ tier นี้ก็คือเซียวนั่นเองนะ เซียวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มันจะมีความหมดอายุนิดๆเหมือนกันนะแต่ก็ยังถือว่าพอจะฝืนๆได้อยู่ในบางตี้ถ้าเกิดมี support ที่อวยนะแต่กลุ่มดาวของเซียวเนี่ยหลักๆที่ผมคิดว่าพอได้เนี่ยก็คือ C1 ที่ทำให้มีชาร์จของการแทงหงเพิ่มขึ้นนะทำให้มันแบบเจมพลังงานได้ดีขึ้นแต่ก็แค่นั้นเองนะ C2 อย่างเงี้ย ก็ฟื้นพลังงานตอนอยู่นอกสนาม ก็ไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายขนาดนั้นนะสุดท้ายแม้แต่ C6 เองเนี่ยผมก็ยังเล่นไม่ง่ายเลยสำหรับเซียวนะที่มันต้องมีเป้าให้แบบพุ่งลงมาอะไรถึงจะทิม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 ได้รัวๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเป็นตัวละครที่ผมคิดว่ากลุ่มดาวอยู่ที่กลางๆนะซึ่งการที่เอาเซียวอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็เอาตำแหน่งณ meta ปัจจุบันเนี่ยร่วมเข้าไปคำนวณด้วยนั่นเองนะว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มขนาดนั้นที่จะเอากลุ่มดาวฟรีจากกิจกรรมมาใช้กับตัวนี้นะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือทั้งหมดของ tier C นั่นเองนะก็คือมีประโยชน์เล็กน้อยแต่ว่าไม่จำเป็นนะฮะ ไปต่อที่ tier B ครับก็คือพอใช้ได้นั่นเองนะก็มีตัวละครอยู่ใน tier นี้เนี่ย3ตัวนะตัวแรกก็คือน้องโยมิยะนั่นเองนะแต่วงเล็บนะห้ามใช้ C1 เด็ดขาด <laughs> ห้ามจาก C0 เป็น C1 เด็ดขาดเพราะ C1 โยมิยะคือไร้ประโยชน์สุดๆแต่ว่า C2 เนี่ยโอเคอยู่นะ C2 คือทำให้โยมิยะได้โบนัสความเสียหายไฟเพิ่มขึ้น25% คือเป็น damage แบบเสถียรถาวรเลยอะแล้วก็ไม่น่าเชื่อโยมิยะลาก่อยเองเนี่ยก็เปิด C2 เช่นกันนะอะไรมันจะอวยขนาดนั้นจำไม่ได้แล้วไม่แน่ใจก็คือถ้าอวยเลือกได้แต่ถ้าไม่อวยก็อย่าเลยนะเพราะสุดท้ายโยมิยะก็คงไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่นะต่อให้มี C2 ก็ตามแต่จะบอกว่า C2 มันไม่ได้แย่แค่นั้นเองนะ ถัดไปก็คือทาทาเกียนะเพราะทาทาเกียนะตัวมันเก่งใช้ได้เลยตั้งแต่ C0 อยู่แล้ว C1 ก็แค่ลด cooldown ลงมาส่วน C2 เนี่ยก็ฟื้นพลังงานพลาดนิดหน่อย ซึ่งชายเนี่ยมันเก่งในคอนเทนต์มอนหมู่ส่วนใหญ่จะได้พลังงานพอสมควรอยู่แล้วนะก็เลยคิดว่าไม่จำเป็น แล้วก็อีกอันนึงคือของทินารีนั่นเองนะใน tier นี้นะก็อยู่ใน tier B เนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ C1 เพิ่มอัตรา cri แล้วก็ C2 มีโบนัสความเสียหายไม้เพิ่มเติม เพราะฉะนั้นที่พูดไปทั้งหมดก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่อยู่ในกลุ่มที่มองว่า ไม่น่าเปิดจนถึงกลางๆแต่ต่อจากนี้เนี่ยจะมองว่าเริ่มใช้ได้แล้วเริ่มมีแบบว่าแนวโน้มนะที่จะเอากลุ่มดาวมาลงตรงนี้นะ tier A ครับคุ้มค่าพอสมควรนะตัวแรกก็ต้องขอพูดถึงไซโน่ซะหน่อยนะไซโน่เนี่ยจริงถ้าเอาความเก่งตัวละครมารวมด้วยเนี่ยผมน่าจะให้อยู่สัก tier C อ่ะแต่ว่าครับ C1 และ C2 ทำให้ไซโน่เนี่ยเก่งขึ้นมากอยู่นะอย่างเช่น C1 เนี่ยทำให้ไซโน่ตีเร็วขึ้นนะในโหมดถ้าไม่ตายซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไซโน่ค่อนข้างจะต้องการอยู่ระดับหนึ่งนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำให้ได้รับโบนัสความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเวลาการตีปกติถูกศัตรูซึ่งบวก damage ให้ค่อนข้างเยอะนะ 50% เลยแค่ตีไปเรื่อยๆอย่างเดียวคือ buff เต็มแล้วนะเพราะฉะนั้นไซโน่ที่ปลดกลุ่มดาวเยอะๆหน่อยเนี่ยก็จะทำ damage ได้มากขึ้นนั่นเองนะแค่จะบอกว่ากลุ่มดาวมันไม่ได้แย่นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คืออายาโตะนั่นเองนะอายาโตะเนี่ย C1 นะ skill ท่าแรงขึ้นตั้ง 40% เนี่ยส่วน C2 เนี่ยจำนวนครั้งการซ้อนทับของนามิเซนที่เป็นตัว stack บวก damage อ่ะเพิ่มขึ้นเป็น 5 ชั้น และได้เลือดเพิ่มด้วยนะก็คือทั้ง C1 C2 ในบวก damage ให้แบบเบิ่มๆเลยนะ ไปต่อที่อิโตะครับตัวนี้ก็หายไปจาก meta ของเกมมานานมากๆพอๆกับไซโน่แต่ถ้าปลดกลุ่มดาวเนี่ยก็จะเก่งขึ้นไม่ได้เหมือนกันบาง ID ที่ยังมีตัวอิโตะเป็นตัวหินตัวหลักของ ID อยู่เนี่ยก็ยังพอมาเล่นได้ในบางคอนเทนต์นะอิโตะ C1 เนี่ยทำให้ถ้าไม่ตาย เก็บ stack ชาร์จโจมตีได้เร็วขึ้นนะคือถ้าเป็น C0 เนี่ยชาร์จตีได้ประมาณ 5 ครั้งที่มันเอากระบองงัดขึ้นน่ะแต่ C1 เนี่ยได้ประมาณ 8 ครั้งเลยนะก็เพิ่ม damage ทางอ้อมแล้วก็เล่นมันกว่าเดิมด้วยนะส่วน C2 เนี่ยถ้าเกิดในทีมมีตัวหินหลายๆตัวซึ่งก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ ก็ทำให้เราใช้ท่าไม้ตายได้รัวขึ้นนั่นเองคือเพิ่มของพลังงานเนาะ หลังจากอิโตะครับก็มาต่อกันที่ตัวอินาซุมะต่อเพิ่มอีกก็สังเกตว่ามีหลายตัวเลยนะที่ทางเกมสามารถให้เราเลือกกลุ่มดาวฟรีจากกิจกรรมนี้ได้นะก็คือยาเอะมิโกะนั่นเองนะยาเอะเนี่ยกลุ่มดาวเพิ่มคุณภาพชีวิตใช้ได้เลยอย่างเช่น C1 เพิ่มการรีพลังงานซึ่งยาเอะเนี่ยต้องการการรีพลังงานพอสมควรเลยนะจริงๆถ้ายาเอะ C0 เนี่ยต้องปั้นได้ถึงสัก 140% เลยด้วยซ้ำอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามี C1 เนี่ยเราอาจจะ 120% อ่ะก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะเพราะถ้าไม่ตายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่ง damage หลักพอๆกับเสาเลยครับแล้วก็ C2 ทำให้เสายาเอะเนี่ยมีเพิ่มการเพิ่มระดับขึ้นไกลขึ้นและแรงขึ้นซึ่งนี่ก็เป็นกลุ่มดาวที่ถือว่าดีเลยนะเพราะฉะนั้นเอมิโกะเนี่ยก็เป็นตัวที่เอามาเล่นใน meta ได้อยู่และกลุ่มดาวใช้ได้ด้วยเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าเลือกเหมือนกันนะในกิจกรรมนี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งที่ยังมีความอยู่ใน meta ได้นิดนึงและเปิดกลุ่มดาวก็เก่งขึ้นพอสมควรก็คืออายากะนั่นเองนะอายากะเนี่ยเก่งขึ้นมากๆเลยส่วนหนึ่งเพราะเอสคอฟเฟียที่เป็น support โอยท่าน้ำแข็งนะซึ่งกลุ่มดาวอายากะเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยนะ C1 เนี่ยทำให้เวลาอายากะโจมตีเนี่ยมีโอกาสลด cooldown skill ธาตุลงมาซึ่งก็ทำให้กดได้รัวขึ้น damage เยอะขึ้นพอประมาณแล้วก็เต็มพลังงานได้ดีขึ้นด้วยแต่ C2 เนี่ยของดีเลยนะเพราะเวลาอายากะกดทำให้ตายเนี่ยมันจะเหมือนปล่อยอันมินิออกมาข้างๆด้วยอีก2อันโดยแต่ละอันเนี่ยก็ทำ damage 20% ของอันแรกเวลาอายากะ C2 กดทำให้ตายโอ้โหมันมากๆนะเพราะว่ามันกว้างขึ้นมันแรงขึ้นด้วยนะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้เลยนะ และอีกตัวหนึ่งที่หุ้นขึ้นมาคู่กับอายากะแต่อาจจะไม่มากเท่าเพราะว่าเอโซเฟียเข้ามาเนี่ยก็คือการอยู่นะที่ให้อยู่ใน tier นี้เช่นกันเพราะว่ากลุ่มดาวการยูเนี่ยก็คือไม่แย่เลยนะ C1 ครับสามารถลดต้านทานน้ำแข็งของมอนได้ด้วยนะเป็นเวลา6วิแล้วฟื้นพลังงานให้ในกลุ่มดาวเดียวกันเลยส่วน C2 เนี่ยก็ทำให้ใช้ skill E ได้เพิ่มขึ้น1ครั้งเหมือนได้ชาร์จเพิ่มนั่นแหละ C2 อาจจะไม่เท่าไหร่นะก็แค่ได้พลังงานเพิ่มขึ้นแล้วถ้ามี C6 ก็คือ combo กันด้วย กด skill ท่าปุ๊บคือยิงธนูแบบเวอร์ชันชาร์จเต็มต่อได้เลยแบบไม่ต้องชาร์จนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อวยการอยู่เนี่ยปลดแค่ C1 ก็เพียงพอละ และ TA ก็ยังเหลืออีก2ตัวสุดท้ายนั่นเองนะที่ก็ถือว่า เป็นกลุ่มดาวที่ใช้ได้เลยนะถ้าเราเลือกเปิดนะก็คือ Wanderer และ Dehya นั่นเองนะ C1 Wanderer เนี่ยจะดีมากถ้าคุณใช้ร่วมกันกับอาวุธประจำตัวนะที่จะทำให้ตีเร็วขึ้นอีก 10% เพราะว่า C1 มันทำให้เวลาเรากด skill ท่าตีเร็วขึ้นไงแล้วก็ไอตัวธนูลมของพรสวรรค์นะก็จะแรงขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ย C1 ก็ได้ damage ที่โอเคแล้วและ C2 Wanderer เนี่ยก็คือทีเด็ดอันหนึ่งที่ทำให้ไอตัวถ้าไม่ตายเนี่ยมันจะยิ่งแรงตามพลังงานที่ใกล้จะหมดตอนที่เรากด skill ท่าที่มันจะมีหลอดพลังงานแยกขึ้นมา ใกล้หมดยิ่งแรงซึ่งแรงมากๆนะสูงสุดถึง 200% นะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแรง damage ของ Wanderer อยู่แล้วเพราะฉะนั้น C2 Wanderer เนี่ยก็ไม่แย่เลยสำหรับคนที่อวยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่พูดไปคือเดย่าจริงเดย่าเนี่ยเป็นตัวหลุด rate ตัวเดียวที่หลงเข้ามาใน tier นี้เพราะอะไรเพราะว่าผมมองว่า C0 เนี่ยห่วยมากเพราะความเก่งมันถูกใส่ไปในกลุ่มดาวหมดเลยนะฮะ อย่าง C1 ครับทำให้เพิ่ม HP ของเดย่าขึ้นและทำให้การโจมตีทุกอย่างของเดย่าเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามค่า HP คือกลุ่มดาวนี้ครับสามารถเอาเดย่าไปเล่นเป็นตัว damage ได้เลยนะจากที่ C0 มันแทบจะไม่ได้นะและ C2 ครับทำให้ระยะเวลาเสาเพิ่มขึ้น6วิซึ่งแค่นี้เนี่ยก็ช่วยแก้ปัญหาหลักของตัวคนนี้ได้เลยว่า ไอตัวเสาเนี่ยที่มันสั้นเกินไปนะ <laughs> จริงๆความสามารถนี้มันควรจะอยู่ C0 ด้วยซ้ำแต่นั่นแหละก็เลยทำให้กลุ่มดาวของเดย่าเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่สามารถอัปเกรดตัวละครจากที่มันใช้แทบไม่ได้เลยให้มันใช้ได้ดีเลยก็เลยให้อยู่ tier A นั่นเองและที่ดีเป็นพิเศษคือถ้าคุณมีเดย่าอยู่แล้วด้วยเนี่ยคุณสามารถเลือกรับตัวละคร5ดาวหลุด rate ได้จากกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่แยกกันคือที่มันเอาตัวหลุด rate ได้ฟรีอ่ะแล้วก็มารับกลุ่มดาวเพิ่มได้ด้วยทำให้จาก C0 เนี่ยกิจกรรมอีกอันนึงเป็น C1 แล้วก็มาเลือกอันนี้อีกเนี่ยเป็น C2 ได้เลยนะ โอเคอันนี้ก็คือทั้งหมดของ Tier A นั่นเองและสุดท้ายครับเรามาถึง Tier S นะที่ lakoi มองว่าคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับการเลือกรับกลุ่มดาวในล็อตนี้นั่นเองนะฮะ4ตัวสุดท้ายนะถ้าใครจำตัวละครแบบ line up ทั้งหมด25ตัวได้นะจะรู้แล้วมีตัวอะไรบ้างนะตัวแรกนะต้องพูดตัวนี้ก่อนนะก็คือฮูเต๋านั่นเองนะ ฮูเต๋าเนี่ยเป็นตัวละครที่จริงถ้าดูรวมๆในกลุ่มดาวมันก็ไม่ได้แบบว่าเวอร์มากแต่ว่าฮูเต๋า C1 ครับเป็นกลุ่มดาวที่เรียกได้ว่ามันแทบจะเป็นกลุ่มดาวจำเป็นในการเล่นเลยแล้วมีกับไม่มีคือต่างมากตั้งแต่สมัยฮูเต๋ามาใหม่ๆใน C1 นี่เป็นประเด็นร้อนแรงของตัวละครตัวนี้มาตลอดนะฮะ ว่ามีแล้วมันต่างกับไม่มีขนาดไหนนะฮะการชาร์จโจมตีเนี่ยเป็นแหล่ง damage หลักของฮูเต๋าเลยนะและการชาร์จจิ้มชาร์จจิ้มชาร์จจิ้มได้อย่างตลอดต่อเนื่องเนี่ยเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตแบบสุดๆของตัวละครตัวนี้แล้วฮูเต๋าเป็นตัวละคร damage ธาตุไฟที่จริงก็ยังไม่ได้ถือว่าตก meta ด้วยนะยังเล่นได้อยู่เลยนะแล้วมีตัวละครใหม่ๆที่มาเล่นคู่ได้ด้วยตลอดเพราะฉะนั้นอันนี้สำหรับคนที่มีฮูเต๋า C0 นะ กลุ่มดาวของฮูเต๋า C1 เนี่ยเป็น Tier S เลยนะเพราะว่าโอ้โหนี่แหละคือกลุ่มดาวที่รอคอยนะกับหลายๆคนนะแต่ว่าถ้าเกิดฮูเต๋า C1 อยู่แล้วเนี่ยกลุ่มดาวหลังจากนั้นเนี่ยก็เฉยๆแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยพูดถึงฮูเต๋าก่อนเพราะว่าสำหรับฮูเต๋า C0 เท่านั้นนะที่น่าเปิดสุดๆนะฮะ แล้วก็อีก3ตัวนะตัวแรกก็ขอยกให้ nilou นั่นเองและกลุ่มดาวเทพของ nilou ก็คือ C2 ที่ทำให้เวลาศัตรูโดนสภาวะจาก skill พรสวรรค์ของเราอะลดต้านทานน้ำถึง 35% และถ้าศัตรูโดนงอกเงยไปอีกลดต้านไม้ได้อีก 35% What คือโหดมากนะกลุ่มดาวนี่ของ nilou นะฮะแล้วตี้น้ำกับไม้เนี่ยด้วยความที่มันจะมีตัวละครล็อตใหม่ออกมาเนี่ยก็มีแววจะกลับมาด้วยเพราะฉะนั้นกลุ่มดาวนี้ของ nilou เนี่ยก็เลยดูคุ้มมากๆเลยนั่นเองนะฮะ ตัวถัดไปครับก็คือเฉินเหอครับตัวนี้เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะว่าคุ้มขนาดไหนเพราะตอนนี้เฉินเหอคือเก่งมากจากการมาถึงของสเกิร์กทำให้การปลดกลุ่มดาวเนี่ยคุ้มไปด้วยซึ่งแต่ละกลุ่มดาวของเฉินเหอเนี่ยก็ดีมากๆนะครับ C1 ทำให้กด skill ท่าได้2ครั้งซึ่งอย่างเจ๋งเลยเพราะมันมีพลังงานถ้าไม่ตายได้นะฮะและ skill ท่าเนี่ยมันเป็น skill buff หลักของเฉินเหอทำให้บางครั้งเนี่ยเราสามารถได้ buff ใหม่ เร็วกว่าเดิมด้วยนะในกรณีที่เราแบบมีความ rotation กลับมาที่เฉินเหอเร็วกว่าปกติอะไรเงี้ยก็กดได้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะแต่โอเคC1 อาจจะแค่ก็แค่กด skill อีกทีนึง C2 ก็ดีมากเหมือนกันของเฉินเหอคือทำให้ตายนานขึ้น แล้วบวกความแรงคีย์ท่าน้ำแข็งด้วยโอ้โหแต่ละกลุ่มดาวเฉินเหอนี่ดีมากเอาจริงเฉินเหอเนี่ยเป็นตัวละครแทบจะไม่กี่ตัวใน list นี้ที่ผมมองว่า C6 ยังคุ้มเลยคือไปได้ยาวๆเลยอะถ้ามีกิจกรรมนี้วนมาอีกคือเปิดได้เฉินเหอได้รัวๆเลยนะ และตัวสุดท้ายใน list นี้ก็คือหมอไป Baizhu นั่นเองนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะหุ้นขึ้นเหมือนกันจาก patch นี้เพราะดูแล้วเนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ธาตุน้ำธาตุไม้มาแน่ๆนะครับหมอไปเนี่ยยังไงก็เอาไปเล่นกับฟูรินะได้เพราะมี heal นั่นเอง C1 เนี่ยก็ทำให้จำนวนครั้งที่ใช้ skill ธาตุได้เพิ่มขึ้น1ครั้งก็คล้ายๆเฉินเหอเมื่อกี้นั่นแหละก็พลังงานมาดีขึ้น heal ดีขึ้นนะส่วน C2 เนี่ยทำให้หมอไปแปะธาตุไม้ได้ดีขึ้นนะ มี damage ธาตุไม้เสริมเข้ามาเวลาตัวละครในทีมเราโจมตีและมี heal ให้ด้วยบอกเลยว่าของโคตรดีนะครับ อันนี้แหละจบไปสำหรับ tier list 25 ตัวละครนะที่จะสามารถเลือกรับกลุ่มดาวฟรีได้จากกิจกรรมใน patch จันทราที่ 1 นั่นเอง ย้ำก่อนปิดคลิปว่า tier list นี้เนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวของ lakoi ซะเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะ สุดท้ายเดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ในคลิปนี้เนี่ยได้ข้อมูลครบถ้วนที่สุดที่จะไปตัดสินใจเลือกกลุ่มดาวของ ID ตัวเองนั่นเองนะก็มาถกเถียง discuss อะไรต่างๆกันได้เต็มที่เลยอย่างนี้ดีกว่ามองว่าตัวไหนคุ้มที่สุดผมขอ top 3 ในใจทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยสำหรับวันนี้lakoi ก็ขอขอบคุณมากที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้และอยากดู topic ไหนอีกจาก Lakoi Play ก็คอมเมนต์มาได้เต็มที่เลยนะครับวันนี้lakoi ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย